ไปกับแลนแลนไปเที่ยวทั่วแคว้นแดนดินสยาม ไปดูธรรมชาติงดงาม ไปดูธรรมชาติงดงามช่วยกดติดตามช่องแลนแลนพาเที่ยว
สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้เราก็ยังพาทุกท่านอยู่ที่ ตลาดต้นไม้ฟิตวิลเลจอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ค่ะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมบอนไซแล้วก็ไม้ชนิดต่างๆ ที่ตลาดแห่งนี้นะคะ ไปดูกันนะคะว่ามีไม้อะไรจำหน่ายบ้างค่ะ
ครับครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ร้านนี้เป็นชื่อร้านอะไรนะคะ
ชื่อร้านหลงป่าครับผม
หลงป่านะคะผู้ชมค่ะร้านหลงป่าค่ะ
ครับครับ
วันนี้ก็พาผู้ชมมาอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับผม
อยู่ตลาดปลาสวยงามฟิตวิลเลจค่ะ แล้วก็ที่ร้านมีมีไม้อะไรจำหน่ายมั้งคะ
ก็เป็นพวกไม้จัดสวนก็มีฮะ
ไม้จัดสวนอันนี้คือคือต้นอะไรคะ
อันนี้เป็นพุทธชมพูครับผม
อ๋อนี่พุดชมพูนะ
ครับผม
พุดดอกสีชมพูค่ะผู้ชมค่ะ
ครับครับครับ
โอเคขอบคุณค่ะจ้าจ้า มาดูกันต่อค่ะอันนี้เป็นเฟิร์นอะไรคะอาจารย์
ครับ อันนี้เป็นเฟิร์นข้าหลวงอันนี้เป็นเฟิร์นพวกหลายอย่างอะเฟิร์นแล้วก็มี อันนี้จันหอมฮะ
ต้นนี้จันหอมนะคะ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวค่ะเดหลีเดหลีด่าง
ครับอันนี้เดลีด่างครับผม
เดหลีด่าง
ครับ
อุ้ยสวยจังเลยอันนี้เรามีจำนวนไหมคะ
มีครับผม
มีนะคะ
ครับ
อันนี้กระถางสิบเอ็ดนิ้วไหมคะ
สิบเอ็ดนิ้วฮะ
สิบเอ็ดนิ้วนี้เราเปิดราคาเท่าไหร่คะ
อยู่ที่ร้อยห้าสิบครับผม
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทมีจำนวนนะคะ
ใช่ครับผม
โอ้ยผู้ชมค่ะดูค่ะเดหลีเดหลีด่างสวยมากเลยอ่ะไม่จำเป็นต้องรอดอกนะคะแค่ใบก็สวยแล้ว เนี่ยเนี่ยเราเอาไปเนี่ยเราสามารถแยกได้ไหมคะ
แยกได้ครับผมแยกแยกแยกหน่อได้ฮะ
แยกได้เลยเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะผู้ชมค่ะเดหลีด่างสวยมากเลยอ่ะ
ครับ ครับ
สวยมาก เนี่ยมีไม้ให้เลือกเก็บเยอะนะคะแล้วก็นี่ค่ะตามมาชมต้นงิ้วต้นนี้ค่ะ
อืม ต้นงิ้ว
<laughs> ต้นงิ้วต้นนี้นะคะผู้ชมขาเนี่ยเห็นไหมเขาเริ่มแตกใบแล้วเริ่มแตกใบแล้วอือหืออันนี้ต้นอะไรนะคะ
ครับ จันหอมครับผม
จันหอมนะคะ
ครับผมกำลังออกดอก
ดอก ดอกเขาจะหอมเหรอคะ
ก็มีกลิ่นไม่แรงหรอกครับผม
อ๋อดอกจะมีกลิ่นหอมนะคะ
ครับ
มีไม้หลายชนิดจริงๆค่ะไปดูค่ะ โอ้โหเข้ามาด้านใน
ข้างในโล่งแล้วขายไปเลย
เข้ามาด้านใน ข้างในข้างในนี่ก็เป็นไม้
ใช่เป็นไม้จัดสวนนะ
เป็นไม้ขายทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับผม
เป็นไม้ขายทั้งนั้นเลย
อันนี้ก็เป็นแก้วเจ้าจอม
อันนี้ที่ ที่ว่าง แก้วเจ้าจอมที่ว่างๆนี่คือขายไปหมดใช่ไหมคะ
ขายไปแล้ว
อ๋อ ยังยังไม้ยังไม่มาเติมใช่ไหมคะ
ยังครับผม
อันนี้คือแก้วเจ้าจอมค่ะ
ครับ
อืมพุดสีชมพูเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับผม
แล้วแล้วแล้วพุดอย่างนี้เปิดราคากระถางเท่าไหร่คะ
อยู่ที่พันห้าครับผม
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ครับ
อืมดอกพุดนี่ปกติแล้วหอมไหมคะอาจารย์
อันนี้จะไม่หอมครับ
ไม่หอมนะคะดอกสวยงามเนาะ
ครับอันนี้เป็นสวย
ด้านในก็จะมีหลายชนิดมีกล้วยด่างด้วยกล้วยด่างนั้นมีชื่อไหมคะ
ใช่ครับผม ก็มีกล้วย
ใช่ฟลอริดาไหม
กล้วยน้ำว้าด่าง แล้วก็
มีมีฟลอริดาด้วยไหม
ฟลอริดาหมดไม่มีแล้วสูญพันธุ์หมดแล้วตายหมดแล้ว
อ๋อจริงเหรอ
ตอนนี้เหลือพวกกล้วยน้ำว้าแล้วก็กล้วยด่างลายหินอ่อนแล้วก็กล้วยตานี
ขอชมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับผม
เข้ามาชมด้านในค่ะ อืมมีมี เอฟ ซี ฝากซื้ออ่า ฟลอริดา ฝากซื้อฟลอริดาอยู่ร้านนี้ไม่มีนะอุ้ยร่มรื่นจังเลยอะ ร่มรื่นจังเลยไม้ทุกต้นในนี้คือจำหน่ายใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
จำหน่ายอย่างกล้วยนี่เราก็สามารถตัดหน่อให้ได้
ก็ขุดหน่อขายได้ฮะ
ขุดหน่อขายได้นะคะ
อันนี้เป็นพระกล้วยน้ำน้ำว้าฮะกินลูกได้
กล้วยน้ำว้าก็สามารถทานทานผลได้นะคะ
ถ้าอันนี้จะเป็นกล้วยตานีและด่างจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ตานี
ครับเป็นตานี
ตานีด่างด้วย
ครับ
น้ำว้าด่างก็มีค่ะเนี่ยใครสนใจนะกล้วยด่างก็มาที่ร้านนี้ได้ค่ะ
ครับ ครับ
โอ้ เมื่อกี้เห็นแวบๆลูกอะไรคะไปไหนแล้วอะลูกกลมๆเมื่อกี้อยู่ไหนคะอาจารย์หนูเห็นแวบๆนี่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 
ไหนฮะ ไอ้นี่เลยฮะ อ๋อส้มโอครับผม
อ๋อนี่ส้มโอ
ครับผม
ลูกเริ่มเลยเนี่ยมีผลตั้งหลายผลเนี่ย
อันนี้ก็เป็นต้นจันผาด่างฮะ
อันนี้จันผาด่างนะคะ
ครับผม
จันผาด่างอย่างนี้เราเปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะ
ก็อยู่ที่หมื่นห้าครับผม
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ครับ
นี่เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะคะอาจารย์
<laughs>
อืม
ครับ
ไม้แข็งแรงค่ะผู้ชมค่ะส้มโอต้นนี้มายกไปนะเนี่ยตามไปปลูกให้ที่บ้านด้วยไหมคะไม้ใหญ่
ใช่ครับผมปลูกให้ด้วย
ตามไปปลูกให้ด้วยนี่มีผลแล้ว
ราคาพร้อมปลูก
ราคาพร้อมปลูกนะคะแต่ถ้าใครจะไปปลูกเองก็สามารถลดราคาได้
ใช่ครับผม
ลดราคาได้มะขามหวานไหมคะ
ข้างในก็มีฮะอันนี้จะ
มีทุกอย่าง
อันนี้จะเป็นมะขามเนื้อสีชมพูฮะเดี๋ยว
อันนี้นะคะ
เดี๋ยวหักให้ดูครับผม
มะขามเนื้อสีชมพูอ้าวมาใหม่อีกแล้วเนื้อสีชมพูมาใหม่อีกแล้วค่ะ เอามาดูมาดู อุ้ย อุ้ยเกิดมาไม่เคยเห็นค่ะอาจารย์
ครับผมทานได้นะครับ
ทานได้
ครับผม
เปรี้ยวเหมือนกัน
เดี๋ยว
เปรี้ยวเหมือนกันแล้วแล้วเวลาฝักฝักเขาสุกหวานไหมคะ
ยังไม่เคยกินสุกสักที
อ๋อผู้ชม
ปล่อยมันไปมันก็ร่วงมันเพื่อได้มีเวลาได้เก็บกินแล้วครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับ
อุ้ยตายแล้วอันนี้อันนี้เป็นเป็นสายพันธุ์ที่อ่าที่ผสมขึ้นมาใหม่ไหมคะ
ไม่แน่ใจครับผมว่ามาไงฮะ
อุ้ยแปลกมากแปลกมากเนื้อเขาสวยมากเลยนะ
ครับผม
ดูค่ะ
เอาไปแช่อิ่มอะไรพวกนี้
เอาไปแช่อิ่มเนาะ
เรื่องอะไรก็มาทำเป็นมะขามผมก็ไม่รู้เขาแปรรูปยังไงได้บ้าง
เออดูค่ะดู
ครับ
เนื้อมะขามสีชมพูเพิ่งเคยเห็นค่ะเกิดมาเพิ่งเคยเห็น อุ้ยตายแล้วการพัฒนานี่ไปยันไหนแล้วยังไม่รู้เรื่องเลยพวกเราอะ
นี่ฮะ
อันนี้ละมุด
ละมุดใบด่าง
ละมุดใบด่าง
ครับผม
ผลทานได้ปกติ
ได้หวานฮะ
หวานด้วย
ลูกใหญ่
อุ๊ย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 อย่างนี้ต้นเท่าไหร่คะ
แต่อย่างนี้อยู่ต้นที่สองพันฮะ
สองพันบาทนะคะ
ครับผมเนี่ยลูกดก
เนี่ยลูกดกเลยนี่มายกต้นที่ลูกดกๆไปค่ะ โอ้ยธรรมชาติจริงๆอันนี้ใช้ต้นชูรสไหมคะ
เป็นใบด่าง ใช่ครับผมใบด่างฮะ
ใบด่างด้วย
ใช่ครับผม
อันนี้ก็ทานได้นะผัดน้ำมันหอยอร่อยมากค่ะผู้ชมค่ะเนี่ย
แต่ใบด่างไม่เคยกินไม่เคยกินแต่ใบเขียว
แต่แต่ก็กินได้เหมือนกัน แคก็มีดอกเต็มเลย อุ้ยสารพัด <laughs> สารพัดเลยเนี่ยถ้าเราไม่เดินเข้ามาหลังร้านเราจะไม่รู้นะคะว่ามีต้นอะไรบ้างเนี่ย ให้เดินเข้ามานะคะเวลาคุณมาตลาดนี้นะคุณมาร้านไหนก็บอกว่าขอชมด้านในหน่อยมีต้นอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วไผ่เนี่ยขุดขายไหมคะอาจารย์
ไผ่ดำฮะมีฮะถ้าลูกค้าอยากได้เราก็มีฮะ
ไผ่ดำ มีหน่อให้
มีเยอะครับผม
อันนี้ไผ่ดำ
ไผ่ดำตีมอฮะ
ไผ่ดำ อุ้ยเป็นไม้บ้านเราไหมคะเนี่ย
มันไม่น่าใช่อะ
นำเข้าจากต่างประเทศนะคะ
ใช่ครับผม
กอไผ่ไผ่สีดำค่ะผู้ชมคะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้โดนไฟเผาตอนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่นะอันนี้คือดำจริงๆ ดำจริงๆค่ะไผ่ดำค่ะ โอเคอุ้ยวันนี้แล้วด้านหน้านะด้านหน้าจะเป็นร้านบอนไซนะคะร้านเนี้ยอันนี้คือต้นอะไรคะอาจารย์
อันนี้ชมพูพันทิพย์ครับผม
ชมพูพันทิพย์ ที่ดอกสวยๆที่
ใช่ใช่
ที่เขาไปถ่ายกันริมถนนนะนะ
ใช่ที่กำแพงแสนมหาลัย
ที่กำแพงแสนนะนะ
มหาลัยเกษตรกำแพงแสนครับผม
ต้นเท่าไหร่คะ
อย่างนี้ต้นอยู่ที่หกสิบบาทเองครับ
อุ้ยมาเหมากันไปค่ะ
ต้นใหญ่มากครับ
ชมพูพันทิพย์ นึกภาพออกไหมคะที่ที่มหาลัยเกษตรกำแพงแสนค่ะที่คนไปดูทุกปีทุกปีอ่าหน้า
ใช่ใช่
ปลายหนาวเนาะปลายหนาวเขาจะบาน
เพราะช่วงช่วงไอ้มีนาต้นต้นมีนา
ต้นต้นมีนานะคะดอกเขาจะบาน
ใช่ตอนนี้น่าจะร่วงหมดแล้วตอนนี้น่าจะร่วงหมดแล้วครับผม
อื มชมพูพันทิพย์ค่ะ
ครับ
อันนี้ดอกสีอะไรครับ
ก็สีชมพู
สีชมพูเลย
ใช่ครับผม
ปกติแล้วชมพูพันทิพย์นี่เขามีกี่สีคะอาจารย์
มันก็จะมีชมพูเข้มแล้วนั่นก็จะเป็นสีจืดๆสีจืดก็จะหาน้อยจะมีน้อยกว่า
อืมแต่ชมพูเข้มจะสวยกว่านะคะ
จะจะเยอะจะปกติทั่วไปนะ
อ๋อ
ครับ
นี่เห็นไหมคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแลนเห็นต้นอะไรแปลกๆก็จะสอบถามให้ผู้ชมทางบ้านจะได้รู้ว่าตลาดแห่งนี้ค่ะมีต้นอะไรจำหน่ายบ้างนะคะคุณสามารถมาเลือกซื้อกันได้ชมพูพันทิพย์ต้นละหกสิบบาทค่ะเนี่ยซื้อไปไปปลูกรอบบ้านเลยค่ะแล้วเวลาหน้าหน้าเขาออกดอกบานมาเราไม่ต้องขับรถไปชมที่อื่นเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ <laughs> ดูที่บ้านครับ
<laughs> สุดยอดสุดยอดค่ะเอาความสวยไปที่บ้านเราหลังเดียวเลย อืม อันนี้อันนี้ก็น้ำน้ำว้าใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นน้ำว้าค่อม
น้ำว้าค่อมนะคะ
ครับผม
ไว้ด่างดูค่ะดูหน่อใหม่ออกมา สุดๆค่ะ ด้านนู้นที่ฝั่งด้านนู้นนะคะก็จะเป็นบอนไซนะคะร้านนี้นะคะถ้าใครมาแล้วค่ะคุณสามารถแวะมาชมได้นะคะแล้วก็สอบถามรายละเอียดได้แปะเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปค่ะเดี๋ยวจะข้ามไปดูด้านนู้นนะคะ
จะเป็น บอนไซ
ไปดูอ่ะไซค่ะ
ตอนนี้
ผู้ชมทางบ้านสอบถามมาว่าตลาดนี้อยู่ที่ไหนปักหมุดมาที่ตลาดปลาบ้านโป่งนะคะ ตลาดปลาบ้านโป่ง แล้ว จี พี เอส ก็จะพาคุณมาที่นี่ค่ะ แล้วคุณขับรถวนมาด้านหลังโดมนะคะ โดมที่มองเห็นอยู่นี่ค่ะ ขับรถวนมาด้านหลังแล้วคุณก็จะเห็นตลาดต้นไม้ค่ะ เนี่ยบอนไซ มีไม้หลากหลายชนิดให้คุณเลือกซื้อใครชอบบอนไซก็สามารถมาเลือกซื้อได้ เฟื่องฟ้าต้นนี้สวย เดี๋ยวเข้าไปในร่มๆหน่อย
<laughs> ร้อน
<laughs> ร้อนค่ะ ร้อน ร้อนมาก อุ้ยมะขามต้นนี้
ครับ
ดูมะขามต้นนี้ อย่างเงี้ยเอาไปตั้งเขาก็ไม่ล้มใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ล้มไม่ล้มครับผม
ไม่ล้มนะคะ แล้วก็ตั้งสูงๆแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ
ให้เขาอ่าชูกิ่งสวยๆแบบนี้
ครับ
แต่งกิ่งสวยๆ
นี้ก็เป็น มะเฟืองครับ
อุ้ยดกมากเลย เมื่อคลิปก่อนดูมาลูกเล็กนิดเดียว
ใช่ครับผม
อุ้ยมาคลิปนี้ค่ะ ดูมะเฟือง โอ้ย พร้อมจะกินผลได้แล้วเนี่ย เนี่ย
อันนี้เป็น ไมยราบครับผม
อันนี้มายราบ มายราบยังเอามาทำอย่างนี้ได้นะคะอาจารย์ อ่า เขาบอกว่าคนญี่ปุ่นน่ะ
ใช่
นิยมปลูกมายราบใช่ไหมคะ
ใช่
เวลาแผ่นดินไหวเขาจะดูสังเกตจากมายราบใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ครับ
อ๋อ ไหวน้อยไหวมานิดเดียวเนี่ยมายราบหุบเนี่ยก็คือแผ่นดินไหวแล้ว เป็นเรดาร์อย่างดีเลยนะคะ
ใช่ครับผม
มายราบเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะคนไทยเรามองข้ามนะอาจารย์เนาะ
ครับ
คนไทยเรามองข้าม
บ้านเรามีเยอะ เยอะมาก
มีเยอะเลยอ่ะ
ขึ้นทั่วไป
แต่ญี่ปุ่นน่ะ ราคาค่อนข้างที่จะแพงนะคะผู้ชมขาเนี่ยมายราบเนี่ย เพราะเขาซื้อทุกบ้าน ทุกบ้านต้องมีค่ะ อือหือ แต่แปลกอะลมพัดอย่างนี้เขายังไม่หุบเลย
ใช่
เพราะเขารู้ว่าอันไหนคือธรรมชาติ
ใช่ครับผม
อันไหนคือไม่ธรรมชาตินะคะ
เพราะสะเทือนนิดเดียวก็คือหุบอะ
อืม อ่ะ ใช่ <laughs> มายราบค่ะ นี่เห็นไหมคะ บอนไซค่ะ บอนไซเยอะเลย เนี่ย บอนไซเยอะเลย เดี๋ยวเดินเข้ามาด้านนี้ หลายไซส์หลายขนาด ไม้มีหลายชนิดให้เลือกซื้อ กระถางเล็กๆอย่างเงี้ย ราคา ราคาแพงไหมคะอาจารย์
หกร้อยบาทครับผม
หกร้อยบาทนะคะ
ครับ
มีไม้หลายชื่อหลายชนิดนะ เนี่ยใครที่เลี้ยงบอนไซอยู่นะ หาบอนไซไปประกวด และแนะนำเลยนะ ให้เข้ามาร้านนี้ค่ะ คุณมาเลือกซื้อไปเลย คุณไม่ต้องไปเสียเวลา ไม่ต้องไปเสียเวลาเลี้ยง เลือกซื้อไป แล้วก็เรียนรู้วิธีการดูแลเขาให้เขาสวย เนี่ยต้นข้างหน้าเนี่ย อืม น่ายกลงสนามมากเลยอะ น่ายกลงมากเลยค่ะ ส่วนนี้ชื่อสวนอะไรนะคะอาจารย์ร้านอะไรนะคะ
ชื่อร้านหลงป่าครับผม
หลงป่านะคะ เบอร์โทรอะไรคะอาจารย์
อยู่ที่หน้าป้ายนั่นเลยครับ
หน้าป้ายนะคะเดี๋ยวเราออกไปด้านหน้าค่ะ
ป้ายร้าน ครับ
เนี่ย โห ไม้สวยๆทั้งนั้นเลย วันนี้แลนแลนพาทุกท่านค่ะ มาที่ตลาดต้นไม้นะคะ ตลาดต้นไม้ฟิตวิลเลจค่ะ หลงป่าค่ะ ศูนย์ เก้า สอง หก หนึ่ง สอง ศูนย์ หก แปด เก้า ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามได้นะคะ ไม้ที่เราพาเข้าไปชมด้านใน ผู้ชมคะอย่าลืมนะคะ ถ้าใครมาตลาดนี้ค่ะ แนะนำให้คุณเดินเข้าไปด้านหลังทะลุ ทะลุด้านหลังเลยนะ คุณจะเห็นไม้แปลกๆเยอะเลย แต่ละร้านมีด้านหลังให้คุณชมด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามีแต่ด้านหน้านะ คุณสามารถสอบถามมาได้
แล้วก็มีทางนี้ ต้นใหญ่ๆ
โอ้ยตอนนั้นหนูมาอาจารย์ ตอนนั้นหนูมา เขายังไม่ออกดอก เนี่ย โอ้โห ป่าสน นี่เขาเริ่มแตกออกมาแล้ว
ไม่ใช่กำลังแต่งอยู่
กำลังแตกนะคะ กำลังแตก
กำลังกำลังแต่งพุ่มอยู่ยังแต่งไม่เสร็จครับผม พวกนี้เดี๋ยวเราต้องตัดทิ้งตัดแต่ง
อ๋อ เราต้องแต่ง ต้องต้องรอให้เขียวๆเขาขึ้นมาก่อน
ใช่ ไม่ต้องแต่งได้เลยแต่นี่ยังแต่งไม่เสร็จเมื่อเช้าเพิ่งจะแต่งไปได้หน่อย
ไม่ต้องใช่ไหมคะ อ๋อ
ครับ
โอ้
อันนี้ก็เป็นเฟื่องฟ้าต่อใหญ่
ดูค่ะ เฟื่องฟ้ากระถางใหญ่มากผู้ชม กระถางใหญ่มากเลยเฟื่องฟ้า
อันนี้เป็นต้นโพครับผม
เนี่ย ต้นโพต้นนี้โดดเด่นมากเลยอะ โพต้นนี้โดดเด่นมากผู้ชม นี่ค่ะ นี่นะ เอาไปตั้งที่อ่าลานบุญ
อันนี้ก็เป็นต้นทองอำพัน
ทองอำพัน อืม นี่ทองอำพัน และเฟื่องฟ้าดอกใหญ่ค่ะ มีครบ ที่นี่มีครบค่ะ ติดต่อสอบถามมาได้ตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปนะคะ หาบอนไซชนิดไหนชื่ออะไรค่ะ สามารถโทรสอบถามมาได้ค่ะ ขอบคุณอาจารย์นะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ ค่ะผู้ชมค่ะ เดี๋ยวแลนจะพาผู้ชมเดินเข้าไปด้านในนะคะ ด้านในโดมค่ะ ล็อก แปด เก้า แล้วก็สิบนะคะ เดี๋ยวจะ หันมาให้ผู้ชมดูด้านนี้นะคะ ที่ที่ไปเดินมาเมื่อกี้นะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ ร้านบอนไซอยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วแลนจะพาผู้ชมเข้ามาด้านในตรงนี้ค่ะ ที่นี่มีครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การปลูกค่ะ ดินปลูก อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็อุปกรณ์การเลี้ยงปลาค่ะ ตู้ปลาต่างๆ ที่นี่มีมีจำหน่ายหมดเลยนะคะ สินค้าที่นี่มีครบจริงๆค่ะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคะ ตลาดปลาสวยงามฟิชวิลเลจค่ะ คุณสามารถมาเดินซื้อเลือกซื้อสินค้าได้ เนี่ยเห็นไหมคะ เข้ามาด้านในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ เนี่ย หญ้าก็มีขาย ต้นไม้ อุ้ย คนเยอะค่ะ คึกคักค่ะ ดูคนเยอะเลย เพราะที่นี่จะเป็นตลาดนัดวันเสาร์กับวันอาทิตย์ เนี่ยมีหญ้าด้วยเห็นไหมคะ แผ่นละยี่สิบห้าบาทค่ะผู้ชมคะ เนี่ย แผ่นละยี่สิบห้าบาท หญ้าแท้ไม่ใช่หญ้าเทียม ด้านนู้นก็จะเป็นอะโกนิมาต้นเล็กๆค่ะ อืม ค่อนข้างที่จะคึกคัก ตอนนี้พาผู้ชมมาเดินนะ เที่ยงแล้วนะคะ เที่ยงแล้ว ให้ดูคนสิ เนี่ย สินค้าที่นี่มีให้เลือกเยอะค่ะ ด้านนอกก็จะเป็นตลาด ตลาดต้นไม้ใหญ่ ด้านในก็จะเป็นตลาดนัด ถ้าด้านในเนี่ย ตลาดก็จะมีวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะคะ สามารถมาเลือกซื้อได้ มีไม้ให้เลือกเยอะ เรามาดูด้านนี้ค่ะ มาดูด้านนี้ต่อ เราเดินออกมาทะลุซอย เจ็ดกับแปด โห ตลาดคึกคักค่ะ คนเยอะมากเลย เนี่ย ภาพแบบนี้นะคะ แลนแลนไม่ค่อยเจอหรอก เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าปกติแล้วแลนแลนจะมาเช้า มาเช้าแล้วผู้คนก็ยังไม่ออกมาเดิน แต่วันนี้ค่ะ วันนี้มาสายค่ะ มาสาย โอ้โห โอ้โห สุดยอดเลย เนี่ย บอนสี ด้านนี้ก็จะเป็นบอนไซ มีบอนสี แล้วก็มีเฟื่องฟ้า มาดูเฟื่องฟ้าตรงนี้ โห เฟื่องฟ้าสวยจังเลย โอ้โห เฟื่องฟ้าสวยมากเลย เฟื่องฟ้านะ มีสีส้ม สีชมพู สีม่วง แล้วก็สีเหลืองอ่อน เหลืองอ่อน สีโอรส สีชมพู โห สารพัดสีเลย เฟื่องฟ้าสวยมาก อาจารย์สวัสดีค่ะ
ดีดีมามาถึงนี่เลยเหรอ
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ได้เรื่อยๆนิดได้ ได้น้อย
แต่ก็ยังขายได้อยู่ใช่ไหมคะ ไม่ ไม่เงียบซะทีเดียวใช่ไหมคะ
ก็ก็เงียบบ้าง
อ๋อ เพราะอาจารย์มาทุกวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ มาทุกวันเสาร์อาทิตย์นะ อุ้ยมารอบนี้ไม้สวยๆเยอะ ดูสีดำต้นนี้สวยจังเลย สีดำเนี่ยอาจารย์เปิดราคาที่เท่าไหร่คะ
สี่สี่ร้อยครับ
สี่ร้อยบาท อืม ไม้แบล็คค่ะ สี่ร้อยบาท เนี่ย อุ้ยสวยอ่ะ สวย อันนี้ซอย
ร้อยแปด
ซอยแปดนะคะ เจ็ดกับแปดนะคะ เมื่อกี้เราเดินทะลุออกมา อ่า พอดีว่าหนูมาซื้อ มาซื้อมะพร้าวสับ มาซื้อกระถาง
ได้อย่าง
ก็ ก็เลยมาสายได้แล้วค่ะ ได้แล้ว หนู เมื่อกี้หนูเดินออกมาตรงนี้ คนก็เดินเยอะอยู่นะคะอาจารย์
แต่มันร้อนนะ
ร้อนมาก ข้างนอกร้อนมากเลยอ่ะ คนเดินเยอะอยู่ ก่อนหน้านั้นหนูก็มา แต่มาถ่ายข้างนอก มาถ่ายข้างนอกไม่ได้เข้ามาข้างใน เพราะข้างในมาถ่ายบ่อยแล้วเดี๋ยวคนเบื่อ <laughs> ค่ะ ขอบคุณอาจารย์นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ไม่เก็บรายละเอียดหรอกก็มาถ่ายให้ดูว่า เออ ตลาดนัดวันเสาร์อาทิตย์ยังอยู่ มาดูร้านนี้ค่ะ ร้านนี้ก็จะมีกล้วยโนโนะ กล้วยโนโนะ ฟลอริดานี่ต้นเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนั้นกล้วยหอมค่อยกล้วยกล้วยน้ำว้าด่างขาวฟลอริดานี้ค่ะ
อ๋อน้ำว้าด่าง
สามร้อย
ไม่เห็นไม่ชัดอ่ะ เขายังด่างไม่ชัดเลย
มันเพิ่งขึ้นมา อ่า ด่างสวยอันนี้บางคนก็อยากได้ต้นเล็กไง
แล้วโนโนะอ่ะ
โนโน่สองร้อยห้าสิบ
โนโนะสองร้อยห้าสิบ วันนี้มาทำคลิปด้วยก็มาเดินดูด้วย ร้านนี้ก็จะเป็นไม้ด่างที่เรามาถ่ายทำประจำค่ะ เนี่ยมาถ่ายทำให้ผู้ชมได้รู้นะคะว่า มีตลาดนัดทุกวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะที่นี่ค่ะ ใครผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมากัน อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้อาจารย์นี่ต้นอะไรคะเนี่ย
มะขาม
อ๋อนี่มะขามเหรอ
ขามเทศเดี๋ยวนี้ ไอ้เนี้ย
ค่ะ ค่ะ
มะขามมะขามใบเล็กเขาเรียกมะขามจิ๋วอะ
อ๋อเหรอ
มะขามแคะฮะ
แล้วฝักเขาเหมือนมะขามบ้านเราไหม
เล็กกว่า
เล็กกว่านะคะ
อ่าเพราะข้อมันสั้นนะมันจะมีประมาณสักสองข้อหรือสามข้อแค่นั้นแหละ
อ๋อ
ออกฝักนะ มีฝักมีดอก
ฝักเหมือนมะขาม แต่ว่ามันเป็นมะขามจิ๋วนะคะมะขามเล็ก
มะขามเลยเนี่ยเออมะขามใบเล็กมันพิษเขาเรียกว่ามันพิษทางพันธุกรรมอะครับ
อืม ไอ้อย่างนี้กระถางเท่าไหร่คะ
สามร้อยครับ
สามร้อยบาท เออแลนๆก็ยังไม่เคยเห็นค่ะผู้ชมค่ะ
เอาไปทำส่วนใหญ่เอาไปทำบอนไซไงพี่
อ๋อ ที่เขาเอาไปดัดเป็นบอนไซนะคะ
อ่าฮะใบเล็กๆมันจะเต็มพุ่มเร็ว
อ่า
ใบมันจะเล็กกว่ามะขามปกติสิบเท่า
อืม มีหน้าล่ะ ที่เห็นที่เขาไปทำบอนไซนะคะ
นั่นนะเจ็ดแปดร้อยนะในในในเพจเขาขายกันนะ
ค่ะ
นี่ทำเองครับ
ค่ะ
ต่อเอง
อ๋อ ตลาดนี้มีครบเลยนะคะอาจารย์ แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะการตลาด
เรื่อยๆครับ
ก็ยังก็เรื่อยๆนะคะอืม
ไม่ค่อยดีนะแต่ก็แค่อยู่ได้
ไม่หรอกค่ะอาจารย์มันใกล้สงกรานต์ด้วย คนก็เก็บเงินไปต่างจังหวัดนะเนาะ แต่วันนี้ถือว่าคนมาเดินเยอะอยู่นะคะ
พอได้อยู่ช่วงบ่ายเนี่ยพอได้อยู่ช่วงเช้าเงียบ
ช่วงบ่าย ช่วงเช้าเงียบใช่ไหมคะ อืม โอเคค่ะ ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ส่วนร้านนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้ค่ะผู้ชม กล้วยไม้ อันนี้สายพันธุ์หวายค่ะ สายพันธุ์หวายก็จะมีหลายสีค่ะ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยกล้วยไม้ ตลาดนี้มีครบจริงๆ มีครบ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น นี่ บุษราคัมค่ะ เสน่ห์จันทร์บุษราคัม มีทั้งฟอร์มกอ มีทั้งต้นเดี่ยว โอ้โห ต้นนี้เป็นฟอร์มกอเลยอะ โห <laughs> <laughs> เป็นฟอร์มกอต้นใหญ่ๆเลยอุ้ยร้านนี้บุษราคำทั้งนั้นเลย
จ้า
ต้นเด็กๆอย่างเงี้ยเปิดราคากระถางเท่าไหร่คะ
อันนี้น้องปล่อยอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบสามร้อยจ้ะพวกเนี้ยนะแล้วแต่ลาย
อ๋อราคาเริ่มต้นสองร้อยห้าสิบบาท
ใช่ครับ
อุ้ยตายแล้ว
ลายดีครับ
ราคา
แล้วแต่ลายครับ
ราคาน่าเก็บจังเลยค่ะผู้ชมค่ะสองร้อยห้าสิบบาทเริ่มต้นนะราคาเริ่มต้นค่ะ
ครับเมื่อก่อนเป็นพันพี่ชิ้นตายังไม่เปิดใบก็เป็นพันแล้ว ตอนนี้เราก็ไปตามก่ลไกตลาดจ้ะ
ใช เอ๊ะทุกครั้งพี่เลนมาไม่เคยเจอน้องนี่มาทุกอาทิตย์ไหมคะ มาทุกเสาร์ไหม
ไม่ค่อยจ้ะ
นานๆมา
ใช่จ้ะ ไม่ค่อยมา
แสดงว่าที่บ้านมีแต่บุษราคำนั้นเลย
ครับทำไว้ชอบเสน่ห์จันทร์ครับ
ชอบเสน่ห์จันทร์บุษราคำนะคะฝากเบอร์ไปให้พี่หน่อยได้ไหม
ได้จ้ะ
เบอร์อะไรเอ่ย
ศูนย์เก้าสองเก้า
ศูนย์เก้าสอง
เก้าแปดเจ็ดครับ
เก้าแปดเจ็ด
สี่เจ็ดเก้าหนึ่งครับ
สี่เจ็ดเก้าหนึ่ง
ครับผม
ผู้ชมค่ะถ้าท่านใดสนใจอยากจะเลี้ยงบุษราคำนะเนี่ยมาเป็นดงมาเป็นสวนเลยค่ะเนี่ย
ขอบคุณครับ
<laughs> ดูค่ะดูบุษราคำทั้งนั้นเลยแล้วแล้วอ่าไซส์แม่พันธุ์แบบนี้ล่ะคะเปิดราคาที่
นี่น้องปอยอยู่เก้าพันจ้ะ
เก้าพัน บาท
ใช่กัดปีดแล้วพี่
อืมเนี่ยใครอยากจะเลี้ยงบุษราคำบอกเลยนะว่าตอนนี้สามารถจับต้องได้ราคาเบาๆเราไม่มีไม่มีสตังค์เยอะเราก็เริ่มเริ่มเลี้ยงต้นเล็กๆก็ได้นะคะ
ครับ
ราคาเบาๆเนี่ย
สองร้อยสามร้อยจ้ะ
ดูค่ะดู ดูค่ะเบอร์อยู่ใต้คลิปนะสามารถโทรสอบถามได้ค่ะ
มีไซส์ประมาณนี้นะ
พี่ขอบคุณน้องนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ไปกันต่อ
ประมาณเนี้ยจ้ะ
โอ้โชกาฉันสวัสดีค่ะเออปกติแล้วอาจารย์ก็มาวางจำหน่ายที่นี่ทุกวันเสาร์ใช่ไหมคะ
เจ้า
ทุกวันเสาร์อืมโหต้นนี้ต้นนี้ผ่านสนามประกวดมั้งยังเนี่ย
ผ่านมาแล้วสนามหนึ่งแต่แต่ไม่ติดสู้เข้าไปได้
สู้เขาไม่ได้ใช่ไหมคะสวยมากเลยอ่ะแล้วต้นนี้อาจารย์เปิดราคาไว้ที่ไหนเนี่ย
ใช่ นี่นี่เปิดอยู่ห้าพัน
ห้าพันบาทสวนอยู่ที่ไหนคะอาจารย์
สุพรรณ
สุพรรณนะคะอือหือผู้ชมค่ะมาทุกวันเสาร์นะแล้วไซส์แบบนี้ล่ะคะ
ต้นละสี่ร้อย
ต้นละสี่ร้อยบาทค่ะผู้ชมเนี่ยต้นละสี่ร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า ค่ะ เนี่ยโชคเก้าชั้น และและด้านล่างล่ะคะ
สามร้อยครับ
สามร้อยบาทมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่สามร้อย สี่ร้อยจนถึงหลักพันหลายๆพันค่ะโอ้โหสีต้นนี้ ต้นนี้ผ่านสนามยัง
ต้นพลาดหมดแล้วครับแต่แต่แต่ว่ามันไม่สู้เข้าอ่าสู้เข้าไปได้พลาดพลาดมาถูกต้นเหลือไม้ปะ
ไม่ติด สู้เขาไม่ได้ เพราะว่าตอนเนี้ยโชคเก้าชั้นน่ะแต่ละสวนเนาะเลี้ยงสวยๆอย่างนั้นเลย
โอ้เลี้ยง
แล้วอีกอย่างโหอาจารย์เนี่ยถ้าเลี้ยงในโรงอีแวบเป็นไงเนี่ย
โอ้ยถ้าเกิดแบบกระแดงแป๊ดดิ
โอ้โห เนาะ สุดยอดเลยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ
ไม้เรามันไม้ลงธรรมชาติไง
ค่ะเราเลี้ยงแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติใช่
โอ้ได้สีขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วค่ะไม่ธรรมดาแล้วส่วนนี้อยู่สุพรรณบุรีนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะจะเลือกซื้อโชคเก้าชั้นค่ะก็มาอุดหนุนกันได้ทุกวันเสาร์ซอยซอยเจ็ดหรือแปดเนี่ย
ซอยแปด
ซอยแปดนะคะซอยแปดอ่าต้นต้นซอยเลยนะคะแวะมาชมได้ค่ะทุกวันเสาร์ค่ะมาวางจำหน่ายที่นี่ค่ะ ตลาดนี้ตลาดเดียวใช่ไหมคะ
ตลาดเดียวครับ
อ่าวัดป่าได้ไปไหม
วัดป่าไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปนะคะมาฟิตเวลเลจที่เดียวเนาะเพราะว่าที่เนี่ย มันร่ม
มันล้มมันสบาย
มันสบายนะคะขอบคุณอาจารย์นะคะค่ะขอบคุณค่ะ ไปกันต่อค่ะ ร้านนี้เป็นชวนชมค่ะโฉยชวนชม ชวนชม มีทั้งด่างแล้วก็ไม้ดอกค่ะ ไม่ส่งไปรษณีย์นะคะผู้ชมค่ะผู้ชมต้องมาเลือกซื้อกันเองนะคะวันนี้เราพาทุกท่านมาเดินอยู่ซอยเจ็ดค่ะเนี่ยมีครบเลยชวนชม แล้วก็โกศลก็มีเฟื่องฟ้าก็มีส้มจี๊ดด่างก็มีอือหือขายทุกอย่างนะคะขายทุกอย่างเลยชวนชมกระถางอย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่คะเนี่ย
อ่าหนึ่งพันบาทเอกมงคลสองอะค่ะ
เอกมงคลสองนะคะหนึ่งพันบาทนะมีมีหลายราคาเลยใช่ไหมคะ
มีหลายราคาใช่ค่ะ
มีหลายราคาอย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะเพราะว่าไม่ส่งออนไลน์ไม่ส่งไปรษณีย์ขอบคุณแม่ค้านะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้ว
<laughs> มาเจอกันอีกแล้ว <laughs> ขายเป็นไงบ้างคะขายดีไหมตอนเนี้ย
เอ่อ
ตลาดเป็นไง
ช่วงช่วงนี้ก็เงียบๆอยู่นะคะ
เงียบๆเนาะ
ค่ะ
อืมเดี๋ยวให้หมดให้หมดร้อนไปก่อน
ใช่ค่ะรอหน้าฝน
ให้หมดร้อนไปก่อนอืมอันนี้อันนี้เศรษฐีริมนาคไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ริมนาคนะ ริมนาคอย่างเงี้ยกระถางเท่าไหร่คะ
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบบาท อืมกระถางละห้าสิบบาท และนี่คืออะไรคะ
ค่ารักษาค่ะ
พระรักษากระถางเท่าไหร่คะ
ห้าสิบเหมือนกัน
ห้าสิบเหมือนกัน พระรักษาห้าสิบบาทเศรษฐีริมนาคห้าสิบบาทค่ะไม้สวยๆถึงนั้นเลยอันนี้ส่งไปรษณีย์ไหมเนี่ย
ส่งอยู่ค่ะ
ส่งอยู่เนาะแล้วตรงนั้นล่ะคะ ด่างๆชมพูอ่ะ
อันนี้จะเป็นวันอังคาร
วันอังคารราคา
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบเหมือนกัน อืม แล้วนี่ล่ะคะ
อันนี้บังเกิดเกล้าค่ะ
บังเกิดเกล้าราคา
ห้าสิบค่ะ
บังเกิดเกล้าราคาห้าสิบบาทค่ะส่วนด้านนี้ ตรงนี้
เอ่ออันนี้คนสวยราชบุรีค่ะห้าสิบ
คนสวยราชบุรีห้าสิบบาทส่วนใหญ่แล้วราคาห้าสิบตรงนี้ห้าสิบบาทหมดเลยนะคะ
ก็จะมีบางต้นที่ร้อยอะค่ะ
อ๋อ
อย่างนี้ร้อยค่ะมณีจันทร์
มณีจันทร์มณีจันทร์หนึ่งร้อยบาทนะคะแล้วไอ้แมงมุมล่ะ
หนึ่งร้อยบาท
ไอ้แมงมุม
แมงมุมเอ่อสามร้อยเก้าสิบค่ะ
ไอ้แมงมุมสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะเจ้าเงาะล่ะคะ
เจ้าเงาะหนึ่งร้อยค่ะ
เจ้าเงาะหนึ่งร้อยบาทเห็น เจ้าเงาะหนึ่งร้อยบาทค่ะเจ้าเงาะเป็นไม้ทำยากเหรอ
ไม้ทำยาก ใช่มันมันโตช้า
อ๋อ
มันไม่ค่อยโต
เจ้าเงาะจะโตช้านะคะเนี่ยมีไม้เยอะเลยผู้ชม มาเลือกซื้อกันนะคะฝากเบอร์ให้พี่หน่อยได้ไหม
ศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ดศูนย์เก้า
หนึ่งเจ็ดสามแปด
หนึ่งเจ็ดสามแปดราคาที่บอกไปเนี่ยรวมค่าส่งยังคะ
ยังค่ะ
ค่าส่งคิดยังไงเอ่ย
ค่าส่งจะเป็นแปดสิบค่ะแปดสิบบวกสิบค่ะ
ต้นแรกแปดสิบบาทต้นต่อไปบวกสิบบวกสิบนะคะอ๋อโอเคค่ะราคาไม้อย่างที่บอกค่ะถ้าใครสนใจบอนสีร้านนี้นะคะไม้สวยๆค่ะสามารถโทรสอบถามได้ตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปนะคะค่าส่งต้นแรกแปดสิบบาทต้นต่อไปบวกสิบบวกสิบค่ะขอบคุณน้องนะคะค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้แลนแลนพาผู้ชมมาอยู่ที่ตลาดปลาสวยงามฟิตวิลเลจอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะผู้ชมคะเนี่ยขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะ ตามกันต่อนะคะ คลิปต่อไปแลนแลนจะพาทุกท่านไปที่ไหนอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ